ค่ะ สวัสดีค่ะ พบ กับช่อง สองคนGamerใบข้าวใบบัวนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม ต่อสู้หัวกะโหลกนะคะ มีตัวใหม่นะคะ แต่เรายังไม่ได้ ตัวนั้นนะคะ ตอนนี้กำลังโหลดค่ะ เราเข้ามาแล้วนะคะ เก็บลูกบาส เก็บให้หมดเลยนะคะ แล้วเก็บ ไฟอันนี้ ตอนนี้เราวิ่งช้ามากเลย เราตันนะคะ เราอยู่ เอ๊ะ ยิงไปค่ะ ยิงกระสุน อันนี้คือตัวแรกนะคะ ที่เราต้องใช้ เราสามารถหลบในหญ้าได้ด้วยนะคะ ในหญ้าก็คือจะไม่มีใครเห็นนะคะ นอกจากเราเข้าให้เขาดู โอ้ มีตัวเยอะมาก การโจมตี อ๋อ ยิงนะคะ มันจะมีกระสุนอยู่ตรงนี้นะคะ ใช่อะไรอะ ออกมาเหรอ อ้าว บอสตัวใหญ่ค่ะ อันนี้คือ คนที่เราต้องจัดการ เราชนะ เราเต้นนะคะ ชนะแล้ว โหลดได้หนึ่งร้อย ตั้งชื่อนะคะ เป็นเป็นภาษาไทยก่อน ตั้งชื่อว่า กลับไปภาษาอังกฤษนะคะ เราจะตั้งชื่อว่า อี พี หนึ่งค่ะ ให้เลือกอายุเหรอ อายุไม่มีผลต่อ การเล่นเกม เอาตามอายุเราเลยนะคะ เราไม่ได้สามขวบ เลื่อนยากมากเลยค่ะ มันลื่นนะคะ งั้นเราก็เอาอายุไป เลื่อนอายุมาถึง อายุห้าขวบเราต้องเอา อายุเต็มเต็มของเราก็คือแปด แปดหรือเก้า
จำอายุตัวเองไม่ได้ซะแล้ว
แปดนะแปดนะ แปดอีกเยี่ยมเลยค่ะยืนยันเล่น อันนี้ค่ะก็คือด่านแรกที่เราต้องเล่นอันนี้แข่งกับคนจริงนะคะ เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้จริงๆด้วยนะคะ ใช้ เราก็เก็บเก็บ เราต้องเก็บนะคะ เราเจอเพื่อนแล้วเราต้องต้องซ่อนในหญ้าอย่างเดียวแล้วค่ะตอนนี้ ซ่อนในหญ้าก่อนนะคะ เพราะเพื่อนจะทำลายเราไหม เราไม่แล้ว เรียบร้อยค่ะ มีคนยิงยิงหญ้าไปเรียบร้อยค่ะ ได้แล้วค่ะตอนนี้เราได้หนึ่งคะแนน ยัง เราจะรู้นะคะว่าใครอยู่ในนี้ ยิง ชนะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย